โอ้มีเสียงด้วย กันยาทำเสียงอะไรน่ะ ฮะ ทำเสียงอะไรอ่ะ
แล้ว ตอนที่ถ้าโอ้น่ะ ไล่ถ้าโอ้น่ะ อืมได้ดีนะถ้าโอ้น่ะ
ทำอะไร คันงวงเหรอ โอ้มีเสียงด้วย กันยาทำเสียงอะไรน่ะ ฮะ ทำเสียงอะไรอ่ะ
แล้ว ตอนที่ถ้าโอ้น่ะ ไล่ถ้าโอ้น่ะ อืมได้ดีนะถ้าโอ้น่ะ
ทำอะไร คันงวงเหรอ โอ้มีเสียงด้วย กันยาทำเสียงอะไรน่ะ ฮะ ทำเสียงอะไรอ่ะ
แล้ว ตอนที่ถ้าโอ้น่ะ ไล่ถ้าโอ้น่ะ อืมได้ดีนะถ้าโอ้น่ะ
ทำอะไร คันงวงเหรอ โอ้มีเสียงด้วย กันยาทำเสียงอะไรน่ะ ฮะ ทำเสียงอะไรอ่ะ